เอลนีโญเอลนีโญเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการผลิตพืชได้ยังไงนะวันนี้เรามาทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะคะในการรับมือการแก้ปัญหาได้ทันนะคะ เอลนีโญนะคะก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดร้อนรุนแรงนะแล้งรุนแรงสภาพอากาศดังกล่าวเนี่ยมันไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะทำให้พืชเนี่ยได้รับผลกระทบได้ในทุกๆระยะเลยไม่ว่าจะอยู่ในช่วงทำใบนะทำดอกหรือว่าทำผลนะคะก็กระทบไปถึงปริมาณและคุณภาพผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเอลนีโญเนี่ยจะทำให้เกิดอะไรขึ้นกับพืชบ้าง อันดับแรกนะก็คือปัญหาการขาดแคลนน้ำการขาดแคลนอาหารนะคะ ทั้งที่เราให้น้ำไปแล้วให้อาหารไปแล้วแต่ทำไมพืชยังเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะคะ ปัญหาที่สองนะคะก็คืออาการใบไหม้ sunburn นะคะคาดว่าปีนี้เนี่ยจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยอุณหภูมิสูงนะคะในรอบหลายปีเลยอยู่ที่ 43-44 องศาแต่นะคะกรมอุตุเขาบอกแล้วปีนี้เนี่ยจะร้อนระอุกว่าปีที่แล้วอีก 1-2 องศาเลยนะคะดังนั้นก็คาดการณ์ว่าอาการใบไหม้ sunburn เนี่ยก็จะรุนแรงมากขึ้นตามไปด้วย 3นะคะ คือภาวะความเครียดพืชนะไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศร้อนแล้งนะขาดน้ำขาดอาหารอุณหภูมิที่สูงนะคะ หรือว่ากำลังจะเจอกับพายุฤดูร้อนนะคะทำให้สภาพอากาศที่มันแปรปรวนตลอดเวลานะทำให้พืชเนี่ยปรับตัวไม่ทันพืชก็จะเกิดความเครียดได้ง่ายนะคะเมื่อเกิดความเครียดจะทำให้เซลล์ต่างๆของพืชเนี่ยมันได้รับความเสียหายได้ง่ายนะคะเลยแสดงอาการเป็นอาการใบเหลืองนะคะเหี่ยวแห้งตายนะมีดอกมีผลก็เสี่ยงที่จะทำให้ดอกผลหลุดร่วงได้ง่าย 4นะคะก็คือปัญหาผลผลิตไม่มีคุณภาพนะคะก็อย่างที่บอกไปแล้วไม่ว่าจะเรื่องของน้ำนะคะอากาศอาหารนะล้วนแต่ส่งผลกระทบนะคะเราอุตส่าห์บำรุงดูแลมาอย่างดีนะตั้งแต่เตรียมต้นนะเตรียมใบทำดอกทำผลนะคะสุดท้ายพอจะขายนะคะกลับพบว่าผลผลิตไม่มีคุณภาพนะก็เรียกได้ว่าเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้เรามาดูกันทีละประเด็นเลยนะคะว่า ต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะแล้วเราจะควบคุมปัญหาที่ว่ามาเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะอย่างที่บอกว่าสภาพอากาศแวดล้อมของเอลนีโญเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาขาดน้ำและการขาดอาหาร ถามว่าทำไมถึงเกิดอย่างนั้นนะคะอันดับแรกเลยคือปัญหาในเรื่องของดินนะคะดินจะแห้งแล้วก็ขาดน้ำนะคะ ปัญหาหลักของดินแห้งขาดน้ำก็คือธาตุอาหารนะหรือปุ๋ยที่เราให้ไปเนี่ย มันไม่ละลายนะหรือมันละลายยากนะทำให้พืชไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้การที่พืชจะเอาปุ๋ยหรือว่าธาตุอาหารที่เราให้ไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยต้องอยู่ในรูปของสารละลายเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะวันนี้เทคนิคนะที่เราจะปรับในส่วนของปัญหาดินแห้งขาดน้ำทำยังไงได้บ้างนะคะมี2เทคนิคนะคะ อันดับแรกเลยชุดเรียกรากนะคะยูโอนิกบวกด้วยยูเฟียสนะคะ เมื่อใช้แล้วนะจะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินนะทำให้ดินเนี่ยดีขึ้นนะเป็นดินที่โปร่งร่วนซุย ข้อดีของดินโปร่งร่วนซุยนะอันดับแรกเลยคือมันมีช่องว่างในดินเยอะนะคะมีช่องในการเก็บน้ำเก็บความชื้นไว้ในดินได้ดีนะคะทำให้ธาตุอาหารเนี่ยมีความสามารถละลายได้ดีแล้วก็พืชเนี่ยมีศักยภาพในการทนแล้งได้ดีกว่า 2นะคะการที่ดินมันโปร่งร่วนซุยเนี่ยโอกาสที่จะเกิดรากก็เกิดได้ง่ายนะการชอนชัยของรากก็จะทำได้ดีนะคะรากก็จะมีประสิทธิภาพในการ เกิดแล้วก็ไปดึงน้ำดึงอาหารมาเก็บไว้ในต้นนะคะพืชก็จะทนแล้งได้ดีขึ้น แล้วก็3เลยนะ จุดเด่นเลยของชุดเรียกรากก็คือการสร้างปริมาณรากนะได้อย่างรวดเร็วนะคะการที่มีปริมาณรากมากๆเนี่ยมันมีข้อดีนะคะก็คือถ้าเราให้น้ำไปแล้วนะให้อาหารไปแล้วเรามีรากในปริมาณมากเนี่ยไปรอรับน้ำและธาตุอาหารนะคะได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะเมื่อเปรียบเทียบกับต้นทั่วๆไปที่มันมีรากน้อยๆนะคะให้น้ำไปแล้วให้อาหารไปแล้วนะไม่มีรากไปรับก็เท่ากับว่าเกิดการสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะคะ เทคนิคที่2นะคะก็คือการเลือกใช้ปุ๋ยยูโอนิกนะคะปุ๋ยพรีเมียมของเรานะไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนนะคุณสมบัติเด่นนี้มีเหมือนกันนะคะก็คือเป็นปุ๋ยอยู่ในรูปของธาตุอาหารที่ละลายง่ายนะคะและที่สำคัญเนี่ยมีสารเสริมประสิทธิภาพที่ช่วยในการนำพาธาตุอาหารต่างๆที่เราให้เนี่ยเข้าสู่รากพืชได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะทางดินเราดูไปแล้วนะเรามาดูปัญหาเหนือดินกันบ้างนะเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นนะก็คือภาวะอุณหภูมิที่สูงนะคะอย่างที่บอกว่า 43 44 เนี่ยมาแน่นะคะปีนี้ แล้วก็ความชื้นสัมผัสที่ต่ำนะคะความชื้นสัมผัสต่ำก็คือลักษณะอากาศที่มันแห้งๆนะคะสภาพอากาศแบบนี้นะจะทำให้ส่งผลต่อค่า VPD นะคะ VPD จะสูงขึ้น เมื่อค่า VPD สูงขึ้นจะทำให้การคายน้ำเนี่ยมากขึ้นนะคะพืชจะมีการสูญเสียน้ำได้มากนะคะ ดังนั้นนะพืชมันฉลาดนะมันต้องปรับตัวนะคะเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยจะต้องป้องกันการสูญเสียน้ำจากตัวมันเองเนี่ยด้วยกระบวนการปิดปากใบนะคะเมื่อปิดปากใบแล้วนะกระบวนการคายน้ำไม่เกิดเกิดปัญหากับพืชทันทีนะคะเพราะว่าไม่สามารถดึงน้ำและอาหารจากทางดินเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ทีนี้นะคะหลายๆพื้นที่ตอนนี้เนี่ยเขาหันมาดูค่า VPD เนี่ยประกอบกับการจัดการมากขึ้นนะวันนี้เราก็เลยอัปเดตนะเกี่ยวกับองค์ความรู้ของ VPD มาให้นะว่าแล้วเราจะไปปรับใช้กับแปลงของเราเนี่ยยังไงได้บ้างนะคะ สามารถทำได้ดังนี้เลยค่ะ ก็คือเลือกช่วงเวลาของค่า VPD ที่มันเหมาะสมนะคะ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนะคะ ก็คืออุณหภูมิไม่สูงไปนะคะความชื้นสัมผัสไม่ต่ำเกินไปนะคะ เมื่อค่า VPD มันเหมาะสมนะก็จะมีแรงในการดึงน้ำและอาหารจากพื้นเนี่ยขึ้นไปสู่ส่วนต่างๆของต้นได้ดีนะคะเลือกการรดน้ำตั้งแต่ช่วงเช้ามืดค่ะรดรอไว้เลยค่ะ เมื่อเริ่มมีแสงเมื่อไหร่นะเช้าเมื่อไหร่นะ6 โมง 7 โมงเนี่ยปากใบพืชจะเริ่มเปิดแล้วนะคะ เมื่อปากใบเริ่มเปิดนะคะกระบวนการคายน้ำก็จะค่อยๆเกิดนะแล้วก็ค่อยๆดึงน้ำและธาตุอาหารที่อยู่ทางดินเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้นะแล้วก็เก็บไว้ในต้นนะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วก็กิจกรรมต่างๆของพืช เมื่อสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมนะแดดแรงๆแล้วนะ10 โมง 11 โมง 2 โมงเนี่ยพืชปิดปากใบแล้วนะคะเท่ากับกระบวนการคายน้ำเนี่ยมันหยุดแล้วนะคะการดึงน้ำดึงอาหารเนี่ยไม่เกิดแล้วเลยเป็นที่มาว่าทำไมนะไม่ควรจะรดน้ำในช่วงสายๆนะคะเพราะว่าจะเท่ากับว่ารดไปนะพืชก็ไม่สามารถจะดึงไปใช้ประโยชน์ได้นะดังนั้นเทคนิคการเปลี่ยนเวลาการรดน้ำเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ2นะคะก็คือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ฉีดพ่นทางใบนะแก้ปัญหาได้ไวอย่าง U Series นะคะ U Series นะเป็นปุ๋ยน้ำนาโนอนุภาคเล็กนะคะดูดซึมได้ทุกช่องทางนะไม่จำเป็นว่าต้องรอปากใบเปิดนะคะฉีดพ่นไปตรงไหนก็เข้าตรงนั้นนะทำงานได้เลยไม่ถึง1 ชั่วโมงรวดเร็วมากนะคะ สุดท้ายแล้วนะการที่จะทำให้พืชของทุกๆท่านเนี่ยก้าวผ่านเอลนีโญไปได้เนี่ยจะต้องประกอบกันนะคะทั้งในส่วนของเทคนิคนะผลิตภัณฑ์และการเลือกช่วงเวลาในการใช้ผลิตภัณฑ์นะล้วนแต่มีความสำคัญทั้งสิ้น ทีนี้เรามาดูกันนะว่าทำไมน้ำและธาตุอาหารเนี่ยถึงมีความสำคัญและจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะแล้วก็กระทบต่อการสร้างผลผลิตของพืชได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าน้ำและธาตุอาหารเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบนะคะในการสังเคราะห์แสงของพืช กระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนะต้องถือว่าเป็นหัวใจหลักของพืชเลยนะในการสร้างอาหารหรือว่าสร้างน้ำตาลนะคะนอกจากแสงแล้วนะคาร์บอนไดออกไซด์แล้วน้ำและธาตุอาหารนะ ทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ตามปกติ เมื่อสังเคราะห์แสงได้นะพืชจะผลิตออกมาเป็นรูปของน้ำตาลนะคะแล้วก็ใช้น้ำตาลตัวนี้เนี่ยเป็นสารตั้งต้นนะในการสร้างสารอินทรีย์ทุกชนิดของพืชเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกแป้งนะเซลลูโลสนะกรดต่างๆวิตามินฮอร์โมนนะแล้วก็สารอินทรีย์ทุกๆชนิดนะคะ ทำให้พืชนะมีประสิทธิภาพในการแบ่งเซลล์ขยายขนาดเซลล์ได้นะแล้วก็ไปใช้ในการเจริญเติบโตทุกๆระยะของพืชเลยนะไม่ว่าจะช่วงทำต้นนะกิ่งก้านใบดอกผลเนี่ยล้วนแต่มีความสำคัญทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันที่ธาตุอาหารนะที่มาเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์แสง จะเห็นได้ว่าจากธาตุอาหารพืชทั้งหมดนะ17 ธาตุแต่ว่าตัวที่มาเกี่ยวข้องในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชเนี่ยมีมากถึง 14 ธาตุนะทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะคะขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้เลยนะถ้าขาดจะทำให้กระบวนการสร้างอาหารของพืชเนี่ยไม่เป็นไปตามปกติทันทีนะคะก็จะกระทบไปถึงการเจริญเติบโตของพืชได้ในทุกๆระยะนั่นเอง ทีนี้นะคะมาดูในส่วนของเรื่องของความเครียดพืชกันบ้าง ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะอุณหภูมิที่สูงนะคะ ความแห้งแล้งนะคะหรือว่าสภาพอากาศที่มันแปรปรวนนะคะจะทำให้พืชเนี่ยเครียดได้ง่ายนะคะเมื่อพืชเครียดแล้วจะทำให้เซลล์พืชเนี่ยมันเสียหายได้ง่ายนะคะคลอโรฟิลล์เนี่ยถูกทำลายทำให้เนี่ยเรามักเห็นอาการของพืชเนี่ยมันแสดงอาการใบเหลืองใบเหี่ยวแล้วก็แห้งตายในที่สุดนะคะ ซึ่งส่วนของใบเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น ตัวสำคัญนะในการปรุงอาหารให้พืชถ้าใบเสียหายเมื่อไหร่นะขาดอาหารทันทีแล้วส่วนของดอกของผลนะคะมันมีความต้องการอาหารมากนะคะถ้าอาหารไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะไปเลี้ยงไม่ทันเกิดการสลัดดอกสลัดผลทิ้งทันทีนะคะหรือว่าในส่วนของคุณภาพผลผลิตเองนะไม่ว่าจะเป็นการสร้างแป้งนะสร้างเม็ดก็ล้วนแต่ได้รับผลกระทบไปทั้งสิ้นนะคะ วันนี้นะคะยูนิไลฟ์ของเราก็มีชุดนะคะต้านความเครียดพืชก็คือ ซีวิลนะยูไมเนอร์และยูซิงพลัสนะคะไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหนนะคะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ได้เลยนะใช้ได้ในทุกๆพืชนะคะ3นะคะในเรื่องของความเสียหายของผลผลิตนะคะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันจะทำให้พืชเนี่ยไม่ได้รับน้ำไม่ได้รับอาหารเท่าที่ควรจะเป็นนะคะทำให้ส่งผลกระทบไปถึงการสร้างผลผลิตคุณภาพนะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับความเสียหายทั้งในแง่ของปริมาณแล้วก็คุณภาพผลผลิตได้นะคะวันนี้ยูนิไลฟ์ของเรานะก็ขอเสนอ3หลักนะคะในการรับมือภาวะเอลนีโญนะคะอันดับแรกเลยก็คือชุดเรียกรากนะคะยูโอนิกบวกด้วยยูเฟียสนะคะใช้แล้วจะทำให้ดินเนี่ยดีขึ้นนะอุ้มน้ำได้ดีพืชเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทนแล้งนะเพิ่มปริมาณรากอย่างรวดเร็วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสามารถเพิ่มแคลเคียไปได้ด้วยนะคะแคลเคียเนี่ยเป็นแคลเซียมโบรอนนะก็ต้องบอกว่าแคลเซียมโบรอนเนี่ยมีความสำคัญกับพืชมากนะในทุกๆระยะเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงใบดอกผลนะคะเพิ่มแคลเซียมเข้ามาด้วยนะเพื่อ ลดปัญหานะในการขาดแคลเซียมโบรอนนะลดปัญหาดอกผลหลุดร่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง หลักการที่2นะคะก็คือการเลือกใช้ปุ๋ยยูโอนิกนะคะก็คือปุ๋ยน้ำนาโนนะคะยูซีรีส์ของเรานะดูดซึมรวดเร็วพืชใช้ได้ทันทีเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมถึงบอกว่า U Series เนี่ยจะเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาในยุคนี้ได้นะคะ อันดับแรกเลยนะ U Series ปุ๋ยน้ำนาโนนะดูดซึมรวดเร็วพืชใช้ได้ทันทีเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะนาโนเนี่ยมันคืออนุภาคสารนะที่เล็กมากๆนะคะ10กำลังลบ9ถามว่าเล็กแค่ไหนนะถ้าเปรียบเทียบกับเส้นผมเนี่ยเล็กกว่าเส้นผมถึง100,000 เท่านะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเล็กกว่าปากใบพืชนะเล็กกว่าส่วนต่างๆของพืชทำให้ทำไมเราฉีดพ่น U Series ไปแล้วเนี่ยพืชถึงนำไปใช้ประโยชน์ได้รวดเร็วนะไม่ถึง1ชั่วโมงพืชนำไปใช้ได้เลยนะแก้ปัญหาได้ทันเวลานะคะ ซึ่งแตกต่างกับสารทั่วๆไปนะขนาดอนุภาคใหญ่กว่านะพอขนาดอนุภาคใหญ่กว่าการดูดซึมก็ล่าช้ากว่าใช้เวลาหลายชั่วโมงนะหรือว่าเป็นวันหรือว่าหลายวันทำให้พืชเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้ช้านะคะทีนี้นะทางดินก็นำไปใช้ไม่ได้นะทางใบยังแก้ปัญหาไม่ทันเวลาอีกนะพืชทุกๆท่านเนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะได้รับความเสียหายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วนะอีกปัญหาหนึ่งก็คือการที่อนุภาคมันใหญ่ๆนะโอกาสที่มันจะไปเกิดคราบนะไปเกาะค้างตามใบพืชเนี่ยมันก็มีมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งคราบตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเกิดการสูญเสียได้ง่ายแล้วนะถ้าสภาพอากาศร้อนๆแล้งๆแบบนี้นะความเข้มข้นจะยิ่งสูงขึ้นไปอีกโอกาสที่จะทำให้ใบไหม้เนี่ยก็ยิ่งจะเกิดสูงมากขึ้นตามไปนั่นเองนะคะ2นะคะ U Series เป็นปุ๋ยน้ำพร้อมใช้นะเหมาะมากกับโดรนนอกจากผลิตภัณฑ์ U Series เนี่ยจะสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วนะยังตอบโจทย์ในเรื่องของด้านของเทคโนโลยีที่พัฒนามากยิ่งขึ้นในปัจจุบันด้วยนะเพราะว่าพืชไร่หลายๆพื้นที่เนี่ยเขาหันมาใช้โดรนกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะไม่ว่าจะเป็นนาข้าวนะอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดต่างๆนะคะ โดรนเนี่ยมันเป็นระบบที่ใช้น้ำน้อยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะอย่างเช่นในนาข้าวนะคะการฉีดพ่นด้วยอุปกรณ์ทั่วไปปกติเนี่ย ใช้น้ำอยู่ที่ 40-60 ลิตรต่อพื้นที่1ไร่นะคะแต่ถ้าเป็นโดรนนะจะใช้น้ำลดลงถึง10เท่านะก็แล้วแต่ขนาดโดรนนะอยู่ที่5ลิตรบ้าง6ลิตรบ้าง 7-8 ลิตรนะคะแต่ว่าน้ำมันหายไปเยอะนะคะการที่น้ำมันหายไปเยอะอย่างนี้เนี่ยก็มีผลกระทบนะคะทำให้สารทั่วๆไปนะถ้าอยู่ในรูปของผงในรูปของเกล็ดเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่ามันมีความต้องการน้ำปริมาณมากมาละลายตัวมันเองนะคะถ้าน้ำน้อยๆละลายไม่หมดนะเกิดปัญหาทันทีสารลดประสิทธิภาพลงนะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้คราบตะกอนต่างๆเนี่ยที่ละลายไม่หมดไปเกาะค้างตามใบพืชนะคะทำให้เสี่ยงที่จะทำปัญหาใบพืชไหม้ได้แต่แตกต่างกับ U Series นะคะ U Series เนี่ยมันเป็นปุ๋ยน้ำพร้อมใช้อยู่แล้วนะทำให้นะฉีดพ่นไปแล้วนะคะสามารถแทรกซึมดูดซึมเข้าสู่พืชได้ทันทีแล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของอาการใบไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง 3นะคะ U Series เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านความเครียดพืชโดยเฉพาะนะคะทำให้พืชเนี่ยทนต่อสภาพอากาศแวดล้อมแปรปรวนนะไม่ว่าจะสภาพอากาศไหนเลือกใช้ U Minor U Zinc Plus และ Evil ได้เลยนะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาแน่นอน 4นะคะผลิตภัณฑ์ U Series ครบสูตรธาตุอาหารพืชทั้งธาตุอาหารหลักนะธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมนะคะทำให้สามารถดูแลผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิต